พี่น้องใส่เบิ้งกล้วยหลังบ้านครับกล้วยหอมคาเวนดิชดิดดิดใหญ่พี่น้องปีมันเห็นปะต้นต้นกับปีขนาดกันใหญ่เลยปกติกล้วยนี่สิประมาณจักแปดแปดหวีเก้าหวีนะพี่น้องใหญ่กว่าหัวข่อยอีก <laughs> ว่าไงว่าอย่างนี้มือ <laughs> ว่านี่มือมือน้อยๆนึงต้นก็ใหญ่ดีพี่น้องกล้วยนี่สิใหญ่กล้วยน้ำว้าหลายนี่หลังบ้านนี่แหละหลังบ้านน้องหกนะพี่น้องนะเคล็ดลับนี่หกหกนี่เคล็ดลับเอิ้นว่าเคล็ดลับหันอยากเห็นหน่วยมันใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่เศษอาหารใส่มันโดดนี่กองไว้จังซี่แล้วมันก็สิใหญ่แล้วก็น้ำสาดเข้าไปนะพี่น้องอย่าให้มันอย่าให้มันสาดพื้นถ้าเงากล้วยสะอาดนี่มันบ่มีสารอาหารแล้วก็บ่ได้กินใบนี่ก็จงไว้หลายๆพี่น้องอย่าไปตัดไว้เหลือหาใบหกใบบ่แม่นใบมันมีหน้าที่สังเคราะห์แสงเราก็ต้องจงไว้หลายๆอีกต้นนึงก็อีกประมาณสักอาทิตย์เนี่ยน่าจะออกออกปีนี่เพิ่งออกออกปีอาทิตย์นึงครับมันถึงอาทิตย์ดีดอกออกปีวังสามมือสี่มือเหมือนกันสามสี่มือเหี่ยวมาแล้วพี่น้องกล้วยหอมคาเวนดิชหลังบ้านหลังจากบ่ได้เบิ่งเรื่องกล้วยดนเอาเอามันแตกหน่วยมาจังหน่อยสิพาให้เบิ่งต่อเป็นระยะระยะเด้อพี่น้องเด้อวิธีบ่มไผบ่มบ่เป็นก็ถามมาครับเดี๋ยวจะบอกวิธีบ่มโอเคครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องโอเคครับสวัสดีครับ